ได้เลข สาม ตัวตรงๆ ท่านอ้นซื้อล็อตเตอรี่ ลั่นรางวัลที่หนึ่ง อาจอยู่ขอนแก่น งวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กเป็นภาพการเดินทางมายังประเทศไทยอีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งที่สามของการเดินทางมายังประเทศไทย เพื่อท่องเที่ยวและทำกิจกรรม ทั้งนี้ยังระบุข้อความกลับมาถึงบ้านแล้วตามสัญญา ขณะเดียวกันหลังจากท่านอ้นโพสต์เฟซบุ๊กได้ไม่นาน ก็มีคนมาคอมเมนต์แสดงความยินดีจำนวนมาก ทั้งยังสอบถามท่านอ้นว่าครั้งนี้จะมาอยู่กี่วัน อย่างไรก็ตามทางด้านของเพจของคุณวาสนานานุ่วมได้ระบุว่าท่านอ้นจะอยู่ยาวไปถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีแผนเดินทางไปในหลายจังหวัด พร้อมโครงการช่วยเหลือสังคมต่างๆ โดยล่าสุดนั้นก็ได้มีการโพสต์ภาพท่านอ้นถ่ายคู่กับแผงลอตเตอรี่ และไม่พ้นสายตาของชาวโซเชียลได้ซูมดูเลขดังกล่าวอีกด้วย โดยเลขที่ได้คือเลขท้ายลอตเตอรี่ เก้าสี่สอง พร้อมกับได้ระบุข้อความว่ารางวัลที่หนึ่งอาจอยู่ที่ขอนแก่นก็เป็นได้ ท่านอ้นซื้อลอตเตอรี่อีกแล้ว ขอร่วมลุ้นรวยกับคนไทยไปอีกสองงวด และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กขณะลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ครั้นเยี่ยมโรงเรียนต่างๆ โดยยังได้มอบคอมพิวเตอร์จำนวน สิบหก เครื่อง และมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนจำนวน สี่สิบห้า คน ทั้งนี้ท่านอ้นโพสต์ข้อความระบุว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ขอร่วมเป็นกำลังใจให้คุณครูทั้งประเทศทุกท่านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้ลูกศิษย์ต้องเสียสละร่วมกันพัฒนาเด็กๆบุตรหลานของเรา ซึ่งเด็กๆทุกคนคืออนาคตของชาติไทย มอบเครื่องคอมพิวเตอร์ สิบหก เครื่องให้นักเรียนใช้ แฮชแท็ก โรงเรียนโสตศึกษากาญจนบุรี แฮชแท็ก เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อยู่บนเขาเราก็ไป จะใกล้หรือไกล เราคนไทยด้วยกัน มอบทุนการศึกษา สี่สิบห้า ทุน โรงเรียนบ้านบนเขาแก่งเรียง ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เห็นรอยยิ้มของน้องๆแล้วปลื้มใจ วันนี้ได้มาเยี่ยมโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก ซึ่งจะเป็นเด็กที่ประสบภัยทางสังคม จนถึงต้องมาอยู่สถานที่แห่งนี้ ครูและผู้บริหารทุกคนก็เลี้ยงน้องๆด้วยความรักและความอบอุ่น ทำให้น้องทุกคนน่ารักและแจ่มใส นำคอมพิวเตอร์มาบริจาค หก เครื่อง พร้อมของใช้สอยประจำวัน โดยก่อนหน้านั้นท่านอ้นก็ได้มีการเดินทางไปทำกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพและต่างจังหวัดโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาท่านอ้นก็ได้ไปทำกิจกรรมกับนักเรียนที่จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมระบุข้อความว่า เมื่อเช้านี้มาเยี่ยมโรงเรียนหมอนทองวิทยาที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราได้มอบทุนการศึกษาพบปะผู้บริหารคุณครูและนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมและกีฬากับเด็กนักเรียนประทับใจมากทั้งนี้รูปภาพและวิดีโอที่โพสต์ท่านอ้นนอกจากจะมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนแล้วยังได้แสดงความสามารถด้านกีฬาทั้งการเตะฟุตบอลโยนเปตองและยิงธนูอีกด้วย ก่อนหน้านี้การเดินทางมาประเทศไทยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นเดินทางไปที่โรงเรียนสุเหร่าแครายที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อมอบทุนการศึกษาจำนวน เก้า ทุนให้กับเด็กนักเรียนก่อนจะมอบสนามเด็กเล่นใหม่ให้กับทางโรงเรียนจากนั้นได้รับชมการแสดงของนักเรียนก่อนจะเดินเยี่ยมชมอาคารเรียนพูดคุยพบปะกับนักเรียนภายในห้องเรียนโดยท่านอ้นได้พูดคุยสอบถามอย่างเป็นกันเองกับนักเรียนสร้างความประทับใจให้ครูและเด็กนักเรียนเป็นอย่างมากก่อนจะถ่ายรูปร่วมกัน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมท่านอ้นก็ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอเรียลจาก เฟซบุ๊ก ของคุณวาสนานานุ่วมที่ลงภาพวิดีโอประกอบเพลงคนเดินถนนของพลพลพร้อมเขียนข้อความในคลิป วันแรกของท่านอ้นเดินสยามครั้งแรกในรอบหลายสิบปีดูบ้านเมืองดูกรุงเทพในย่านวัยรุ่นคนรุ่นใหม่หาของอร่อยทาน แฮชแท็ก ท่านอ้นกลับบ้านโดยท่านอ้นได้เขียนในคลิปที่แชร์สั้นๆว่าเดินเล่น และท่านอ้นได้มีการลงภาพผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงเมนูอาหารเช้าโดยระบุว่ากลับบ้านมาคราวนี้ได้ลองชิมอาหารที่แปลกใหม่สำหรับคนที่โตเมืองนอกเหมือนผมครั้งแรกในชีวิต สี่สิบสอง ปีที่ลองชิมไข่มดแดงใช้ได้เลย แฮชแท็ก หนุ่มอีสาน ต่อมาคุณวาสนานานุ่วมได้โพสต์คลิปผ่านแอปพลิเคชัน X หรือ Twitter เป็นภาพท่านอ้นร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านในภาคอีสานโดยมีเพลงข้ามันลูกทุ่งประกอบกับคลิปพร้อมเขียนระบุรายละเอียดว่าท่านอ้นกลายเป็นหนุ่มอีสานไปแล้วท่องเที่ยวภูผาม่านขอนแก่นสวยงามอากาศดีพร้อมลงพื้นที่ทำกิจกรรมกับชาวบ้านตามวิถีคนอีสานนั่งรถอีแตนไปดูหมอลำซิ่งชาวบ้านดีใจท่านอ้นมาเยือนทำไก่บ้านหมูอบโอ่งอาหารอีสานต้อนรับท่านอ้นกลับบ้าน โดยท่านอ้นมีการชมค้างคาวบินออกจากถ้ำค้างคาวที่อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น โดยท่านอ้นบอกว่า Amazing ถ้ำค้างคาว ท่านอ้นชมค้างคาวเป็นล้าน บินออกจากถ้ำค้างคาวภูผาม่าน ขอนแก่น ชาวบ้านบอกขนลุก ไม่เคยบินเยอะ บินใกล้และต่ำเท่านี้มาก่อน ท่านอ้นอวยพรค้างคาว อย่าหลงทาง ตอนกลับบ้านนะ แฮชแท็ก หนุ่มอีสาน แฮชแท็ก ท่านอ้นกลับบ้าน ในการกลับไทยของท่านอ้นในครั้งนี้ ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ต่างก็บอกว่าอยากให้ท่านอ้นอยู่ตลอดไป บางท่านก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะท่านชายอ้น สำหรับอากาศช่วงนี้ร้อนมาก รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บางท่านก็บอกว่าดีใจที่ท่านอ้นกลับมาอีกครั้ง คนไทยทุกคนรักท่านชายอ้นนะคะ มาบ่อยๆ รอวันเปลี่ยนแปลง ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ระหว่างสองวัยที่เป็นปัญหาสังคม ขอให้ท่านอ้นมีความสุขกับการเยี่ยมเยือนเมืองไทยนะคะ บางท่านก็บอกว่าดีใจมากๆค่ะที่ท่านชายอ้นมาร่วมฉลองในเทศกาลวันสงกรานต์ที่จะมาถึงในไม่ช้า อยากให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆค่ะ อยากให้เศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นค่ะ ดีใจกับท่านอ้นค่ะ ที่ได้กลับมาเที่ยวเมืองไทย คนไทยดีใจที่ได้เห็นท่านอ้นบ่อยๆค่ะ และนี่ก็คือข้อความบางส่วนที่ผู้คนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านอ้น ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ